สวัสดีค่ะพี่น้อง เวลานี้เที่ยงกว่าๆ <laughs> มาแล้วมาแล้วนี่ฮักแพงกลับมาแล้วพอดีค่ะพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับนี่ไงก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงวันเกิด ของแม่เอมมี่เนาะแม่เอมมี่เลี้ยงวันเกิดเด็กๆกินหลายๆแอดสิได้มีแห้งเต้น
กินได้หลายแน่
เขาเศร้าเตะ
หลายแน่
อืม
บอกค่ะจะนุ่งดีแล้ว
เขาเสากันนะนี่ แม่มามาพิเศษ
โอเคโอเคเดี๋ยวให้เพิ่นมาโชว์กัน
เพื่อจะใส่ก็ได้เด้
หิวเข่า
เอาหวานมึงเสร็จแล้วไป
ข้าเจ้าไปใส่เบอร์ค่ะ
ขาจะหลุด
ถ้าจะไปนอนบ่ละค่ะ
ไปเดี๋ยวเพิ่นกลับมา มาลาเฮ็ดเอาบ่นี่เตี้ยเดี๋ยวเฮ็ดเอา
อยากกินก๋วยเตี๋ยวแม่ทำไมล่ะ
คุณยังไงคุณเหนือเนาะบัดนี้
เอาเฮ็ดเอาลูกเฮ็ดเอาเฮ็ดเอาก่อน
อืม
เอาทายเพิ่นนะทายลูกให้เพิ่นแล้วก็ให้เพิ่นเฮ็ดเอา
คุณแม่ตาสูงมันก็สีรถแดง
นั่นน่ะนะแม่
เครื่องพร้อม
หมอละหนึ่งหมอละ
นี่ให้แล้วให้แล้วจุ่มออกแบบ
โอ้ป่ะเนี่ย
โอ้
เปิดพวกตั้งเออ
โอ้เห็นแล้วเราเห็นสวัสดีครับหัวก็ตื่นบ่บิวตี้
เมียจ้ะ เอา
เอาผู้ใดก็เทพบักพริกเล่น
อีแทน
ไม่กินเผ็ดบ่วะบ่เผ็ด
เอามาหมาด้วยแม่
ว้า
ถูกแล้ว
ขออภัยครับพี่น้อง
ไม่ไม่ลูก
จามฟิตๆได้แต่กินบักพริก
แม่เอา
มันเป็นตัวนี้พวก
พี่ใหญ่เหรอมั้ง
เร็วๆได้ปะค่ะ
เมื่อยเหรอมั้งเสร็จมีไหมไหม
เร็วๆไม่ต้องไว้ไว้ไหม
เปื่อยเหรอปะเนี่ย
ไว้มันจุ่ม
แต่บน
ลวกเร็วๆเอื่อยแล้วหิวข้าวเออ
แม่คะหลายปะ
เขาปูบอกร้ายนะเมีย
เอาโลดเอาหลายๆเออ
สามสิบ
กะว่าคนอิ่มพุ่นล่ะเออ
หนูบ่เคยเฮ็ดแม่พอดีบ่
มันเกิดเป็นกอยังไงล่ะ
เออนั่นล่ะใส่ไปโลด
เอาอีกบ่ค่ะ
อ๋อเอาซ้ำนี่ละค่ะ
เอาหนูบ่รู้แหม
อีหล่ะเอาผักใส่เออนั่นล่ะถึงแล้ว
อุ้ยพี่มาจับเอา
ใส่เลยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ เป็นแม่ค่ะหยุมไปเลยค่ะหยุ
แม่มาหมักเปื่อยเหรอมั้ง
เออหยุมไปเลย
มหยุม
เออ
เออ
ทำไมไรมันเป็นอีกแบบหนึ่งเด้
เปื่อยเหรอ
หยุมไป
เออบ่ไป
มั้ง
เลยค่ะไม่เป็นไรเราติดน้ำร้อนอยู่ค่ะ
หยังลวกคือเก่าล่ะเออพอแล้วลูก
แม่
ลวกเลยลวกเลย
เด้
มันจะถือความร้อนก็สะอาดเบิดล่ะ
เราไปโคเลเลยค่ะ เราไปโคเลเลยค่ะ
แม่นี่ของหนูใช่เนาะ
แม่มันเป็นคนหลายๆเลย มันสิบหวานคือแบบนี้เด้
ซิดด้วยค่ะซิดซิดอ่ะซิดซิด
แล้วก็จะเอาเจียวบอก
ซิดค่ะ
โอเค สุกแล้ว
แต่ให้มันเนี่ย
ฮะ อือมันสิยืงดิ
ระวัง
กินไปยึงแล้วค่ะ
บานบานบาน
สุกแล้วมันลวกข้าวเดียว
เพิ่นหาสมาบ่คือ
นั่นแหละซิดซิดน้ำออก เออซิดซิดเออเฮิบนั่นแหละคือ
แม่มาม่าเปื่อยเหรอมั้ง
เอ้ยเอาใส่หยัง
เอาตังมามาให้เพิ่นก่อนน่ะนะตังมามาให้แม่เพิ่นตักก่อน
มาม่าในหม้อ สองก่อน
อะไรอะหนูไม่อยากกินแล้ว
เปื่อยเหรอมั้ง
เอามามาลงเองเมื่อกี้
ใส่ไม่ลูกใส่เครื่องไหม
แม่นี่ขนมไปค่ะ
ใช้เครื่องไหมล่ะนั่น
เออ
แม่สองก่อน
ใส่แล้วค่ะ
ไปอย่างที่เราโอเค
แม่ขอทิมโลกสองก่อน
เออพิเศษพิเศษสองก้อน
ตัวแต่กูไปหันไปหนีเลยเถอะกูเป็นตำนานสาพลาสติกกู
เดี๋ยว เสียที่เขียวเสียที่เขียว
ก่อนกันเนี่ย ลูกชิ้นบ่ลูก สองอัน
เอาไหมของน้อง
เส้นเล็กค่ะแม่
วงสองอยู่ทั้งตึงมากินก๋วยเตี๋ยวเด้อ
เล็ก
ปีกูขาดตัวเลย
ก๋วยเตี๋ยวแล้วแล้ว
ของมาหอดอีเก่าตัวนี้
เอออยู่เทิงตึกอ๋อเขาเจ้านอนเล่นเทิงกัน
วงสองกินก๋วยเตี๋ยวแล้วจ้า
ก็จะอยู่เลยเหรอก็ขายแล้วโดนหมดตัว
เปิดมามา
แม่
เอ้ยกินได้กินเลิศกินได้เบิดแหละ
เก่าค่ะ แม่มามาสองก่อนต้องคอยนะ
เออ
เออ
เอามันเขามันคือบ่ใส่ผัก
เลยเหรอมั้ง
แพงบ่ใส่ผักแต่
มากินผักเก
ของมาหอดอีกก่อนแล้วทีเดียว
อุ้ยอยากกินโค้กอะโค้กไปได้กินแน่ได้บ่
นั่นโคกแล้ว
โอ้ย นี่ร้านอยู่นี่
เดี๋ยว
บางดูสิไป
นี่
บ่
กินของเขาพี่ปุ๋ยยัง
ของผู้ใดนี่ดูดกินก่อนได้บ่
บอพัน
สีมังกรเนอะ
ของมาพันหอด
อืม
หนึ่งพัน
เออข่อยข่อยว่ามันแปลกในคนกินไส้อันนี้ก็บ่เคย
หลักคนคนจะมาทาง
ไม่แปลกแถวบ้านพี่กินใส่ซอส
ที่
แล้วก็มีกะปิจิ้มด้วย
ก็บอกว่าทางเท่าไหร่
เออ
แม่น
บ่บ้านข่อยบ่เคยรู้จักแนวนี้
แต่ว่ากสิมีขายให้ตลอดเลยเพราะว่า
ถ้าถ้า ถ้าโซนอยู่แถวติดขอนแก่นน่ะจะมี
เส้นเล็กให้สวยเลยนะพอเสียสวยไม่ให้อาจารย์
เอ้า ถ้วยนี่คือบ่มีอั่น
มาม่าสาม
คือบ่มีผัก
เอาตาม
ก๋วยเตี๋ยวเด็กน้อยตัวนี้อุ๊ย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 บักพริกเด้อบักพริก
เส้นเล็ก
โอ้ยของข่อยสองห่อมี
เบิ่งก๋วยเตี๋ยวเด็กหน่อย
ให้เด็กน้อยกินซะก่อนพี่น้องมามาข่อยก็ฮ้องก็กินข้าวตำบักหุ่งข้าวปุ้นมาว่าหั้น
แต่แซ่บบ่เนี่ย
หนูว่าอิ่มน้ำหนูว่าอยาก
เออ เออให้เด็กๆกินก่อนเดี๋ยวจะชิมด้วยสักถ้วยอยู่ Happy Birthday แม่เอมมี่นะคะ ขอบคุณแม่เอมมี่สวิตเซอร์แลนด์นะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเด็กๆ
เดี๋ยวมื้อนี้งานวันเกิดแม่อีมีเดี๋ยว
เนื่องในวันวันเกิดแม่เอมมี่เด้อค่ะพี่น้อง
แม่เปรี้ยวค่ะวันนี้วันเกิดแม่เอมี่คือเจ้าภาพ
มาของข่อยสองห่อ
ขอบคุณแม่เอมมี่นะคะ ขอให้แม่ปังๆรวยๆค่ะ
หนูขอความกรุณาหน่อยบ่
Happy Birthday นะคะ
ฮัลโหลทุกคน พูดคำว่า Happy Birthday แม่เอมมี่ได้ไหมคะ
Happy birthday Happy birthday to you ค่ะ
Happy birthday
หันมาก่อนเอาไหม Happy Birthday แม่แอมมี่บางสิไหม
Happy Birthday แม่เอมมี่
Happy birthday แม่เอมมี่นะ คะขอบคุณค่ะ
Happy Birthday เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาไหม นับเลขนับเลข
พร้อมกันพร้อมกัน
เจ็ดแปด
Happy Birthday แม่เอมมี่นะคะ
วันเกิด
แม่ฮักน้องฮักแม่นะคะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเนื่องในวันเกิดแม่เอมมี่นะคะ ตอนนี้แม่เราอยู่ประเทศหยังเกาะ
สวิตเซอร์แลนด์
แม่อยู่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ สวิตเซอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์
สวิต
มือแรงมือแรงก็มีอีกเด้พี่ปุ้ย
มื้อแลงมีอะไร น้ำเหรอ
มือแรงมีน้ำก็ขนมปัง
สแมนเบาดัง
อ๋อ
น้องก็เลยบั่นเสียงว่าเขาเครื่องนี้มาเนี่ย
โอ้
เมาน้ำกับขนมปัง พี่ชอลลี่นะคะ
สติน้องลืมเลยอวยพรค่ะ
แต่ที่ว่าถือไปพูดถึงเฮ้ย
ผู้ใดฟ้าใส
ขอบคุณแม่เอมมี่บ้านทาง
ฟ้าใสไม่กินหยังอะ
ไปยุ่งกับพ่อแม่
น้อง
ฟ้ากินหยังฟ้า
น้อง ฮักแพงด้วยนะคะ
ไปกินกันทั่วหน้านะคะไปกินกันทั่วหน้า
เวลากินหยัง เฮ้ย
ไหน
เฮ้ยตำบักหุ่งอุ้ยพ่อปุ้ยก็กินตำบักหุ่งมากมั้งหันพ่อปุ้ยก็กินตำบักหุ่งมากมั้งหันเดี๋ยว
อาจารย์นักดนตรี
อาจารย์นักดนตรีเหรอ
อาจารย์ดนตรีปะ
อะไปเนี่ยพี่น้อง
อาจารย์ดนตรีก็จะมีมี
มีอะไรบ้างคะ
น้ำ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
มีน้ำ
โอเคโอเคถือไปแล้วก็ไปถ่ายรถด้วยปะค่ะพี่น้อง
อุ้ยเฮ็ดดีจังแพงมันสิบ่ควมตีเจ้าของถือ
บอกขวม ยีดีเด้อพี่น้อง
พ่อปุ้ย
ถือดีๆ ถือดีๆ
มีน้ำมีน้ำสิบห้าชุด แล้วก็ขนมปังนะคะสิบห้าชุด
เออ ไปให้อาจารย์นักดนตรีใช่ไหม
อาจารย์ดนตรีนะคะ วันเกิดแม่เอม
ปัดฉันต้องตากแดดอีกแล้วบ่ต้นหลิว
แมนจากที่แลอยู่แล้วก็สิแลไปอีก
พี่น้องบ่ต้องแปลกใจว่าเป็นหยังคือดำคือกำตากแดดเด้ออุ้ยนี่เหยียบของเขาเจ้าได้บ่เนี่ยเห็นเขาเหยียบกันเยอะแล้ว
เหยียบเลย
ตกหลุมเด้อแพง
ปืนบ่เฮียดอก
ตกหลุมเนี่ย
อาจารย์นักดนตรีโอนได้เด้
เหี้ยหมด
อาจารย์คะคุณอยู่ในห้องปะค่ะ เขาต้องใช้คลิปหนึ่งคนละคอนเทนต์ได้นี่
หนูมักเบา
หนูมักเบาขาตัว
อืม
ฉันบอกร้านหนูเอออาจารย์อาจารย์ขา
อาจารย์แค้นบ่ได้บ่
มาเด้อค่ะ อาจารย์นักดนตรีอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ รับมอบของกิน
มากินอาหารฝรั่งค่ะ ขนมปังปิ้ง <laughs> อืมข่อยสิบ่ดำซะติ
พาที่มาเดี๋ยวสิวิเฝ้าเฝ้าเฝ้า
ถ้าพี่ปุ้ยอั่น
เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้สนิทกับพี่น้องค่ะ
แม่คือมันไปได้
เราติดตาม
เอาขอบคุณแม่เอเมียนเรียงเดียว
ช่วงต่อไปนะคะพี่น้องสวัสดีค่ะ
ขอบคุณแม่เอมี่นะคะที่เลี้ยงอาจารย์ดนตรีเลี้ยงพี่ๆแดนเซอร์ทุกๆคนวันเกิดปีนี้กะขอให้แม่อยู่กับหนูไปโดนๆนะคะสวยๆรวยๆอย่าลืมลูกคนนี้นะ
ช่องต้นบัวลำเพลิน Official ค่ะพี่น้อง
เออเดี๋ยวพอกันคลิปหน้า รักนะคะ
ในพี่ตนน่ากินจังเลย
นี่
อันนี้เป็นผู้ใดค่ะ
ต่อจากคลิปว่าหันค่ะ
อ่าแม่เอมมี่นะคะขอบคุณแม่เอมมี่ที่
แม่เอมี่เลี้ยงน้ำ
สนับสนุนน้ำชากาแฟแล้วก็ขนมปังปิ้งนะคะ
แต่ละพี่ปุ้ยเขาได้บ่
ให้กับอาจารย์ดนตรีทุกคนนะคะ
เมื่อไปยัง เออไป
ขออนุญาต
อนุญาตนะคะอ้าวพี่เย็นดีแท้
ต่อดักต่อดัก นี่อาจารย์
ให้อาจารย์อวยพรให้อาพี่ปุ้ย
ให้
อันนี้
ขอบคุณค่ะ
รูปแน่ให้รูปแน่
ห้องนี้เย็นดี
อาจารย์คะมีก๋วยเตี๋ยวน้ำเด้อค่ะถ้าผู้ใดอยากจะกิน
เย็นมาก
อืม
อันนี้วันเกิดแม่เอมมี่แม่เอ่อแม่ฮักน้องฮักแพงค่ะเพิ่น
แม่นค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สนับสนุนเครื่องดื่มและกับขนมปัง
ขอบคุณมากมากๆนะครับ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
ถ่ายรูปด้วยนะคะ
ทุกคนนะร่ำรวยทุกคนเด้
เมื่อวานนี้กงานวันเกิด
อ่ะอย่าถ่ายรูป
อ
เมื่อวานนี้งานวันเกิดอาจารย์เป็นบ่ค่ะเมื่อวานนี้งานวันเกิดอาจารย์ไหนค่ะ
นะถือว่าอ่ะถ่ายรูป
พอลงครับ
ค่ะวันเกิดพ่อนงเมื่อ
นี
อ่ะถือนาทีถ่ายรูป
วาน่นี้
วันวันเกิดพ่อหนุ่มด้วย
จะค่ะ ส่งงานก่อน
นี่พี่น้องบรรยากาศวันเกิดของหวานนะคะพี่น้องค่ะ
อาจารย์คะถ่ายรูปเนี่ยค่ะ เด้อค่ะเด้อ
รับมอบแล้วเรียบร้อยพี่น้อง
ที่แท็ก
มาเพียงตัวเองจักหน่อยยังยังหน้าลงหน่อยหนึ่งสองอาจารย์ลูกค้าหนึ่งสองโอเคค่ะ
ไปเอาพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ
อันนี้ศิลาดนุก บัวลาดโอเคเมียนค่ะเอา
อันนี้ก็อาจารย์.